นะ อันนี้ของแม่ อันนี้ของเด็ก
เข้ามาเลยลูกเอ้ย อ้าวว่ามาจับไว้ถือไว้
ชื่อนามสกุลครับ
ชื่อนางป้ายผ้าคมค่ะ
ปัญหาชีวิตครับ
หนูเคยทำแท้งลูกคนแรกหนึ่ง
ปัญหาชีวิต
อ๋อปวดตามเนื้อตามตัวแล้วลูกสาวป่วย ซึมเศร้าเป็นจิตไปรักษาโรงพยาบาล
เป็นจิต ปวด
สี่ห้าปี
ปวดตามเนื้อตามตัวแล้วก็ลูกสาวป่วยเป็น
ไม่หาย ปวดหัวเข่าสองข้าง
ซึมเศร้าเป็นพวกจิตครับ
ลูกป่วยซึมเศร้า
แล้วมี ลูกสาวได้ยินเสียงในหัวตลอด
ลูกป่วยซึมเศร้า
ตั้งแต่จำความได้
อ้าว
แล้วก็ลูกสาวได้ยินเสียงอยู่ในหัวตลอด
หูแว่วหูแว่ว
นะฮะ
ตัวเองไปทำแท้งมาหนึ่งครั้ง
ค่ะ แล้วก็ไป
ขายลอตเตอรี่
ฮะ
ให้ ช่วยเหลือไม่ใช่ดีกว่าช่วยเหลือคน
พาเขาไปทำแท้งสองครั้ง
ช่วยเหลือคนไปทำแท้งสองคน
สองครั้งครับ
เขาชวนไปเป็นเพื่อนแล้วก็เขาเขายืมตังค์ด้วยคนหนึ่งอ่ะ
อ้าว สองครั้งก็เป็นทั้งหมดดวงวิญญาณสาม
ยืมตังค์
ท่านเทวดาเขารับขันมาด้วยมีผีฟ้า ไปเอาออกกับพระเขมรบอกผีปอบมาสิงเลยปิด แผ่นทองไปเก้าจุดตามร่างกาย
เขาบอกว่าเป็น
คำถามก็คือว่า อันที่หนึ่งเด็กแท้งกับช่วยคนอื่นไปทำแท้งอีกสองรวมเป็นสามวิญญาณยังอยู่ครบหรือเปล่า
ยังอยู่ท่านเอ๋ยอดเคืองมากเลยนั่นแหละหนากูจะถล่มให้หมดเลยล่ะค่ะหน้าไหนหนากูก็ไม่กลัวแล
อันนี้สามดวงวิญญาณอยู่ครบ ไปรับขันเรื่องผีฟ้าไปเอาออกกับพระเขมรบอกผีปอบมาสิงเลยปิดแผ่นทองเก้าจุดตามร่างกาย อันนี้ยังมีผลอยู่หรือเปล่า
ไปรับมาใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ตัวเขานั้นดูแลไหมหนาดูหมิ่นดูแคลนหรือเปล่าค่ะดูหมิ่นดูหนาเขาหรือเปล่าเอ่ย
ไม่ดูหมิ่น
กราบไหว้เขาบ้างหรือเปล่าผู้ความจริง
คือคือรับมาแล้วก็มาฟ้อนมาลำทีนี้ก็
นิดๆหน่อยๆ
ส่งคืนค่ะเพราะว่า
ไม่ได้ทำเป็นเรื่องเป็นราว
หนูปฏิบัติไม่ได้ หนูก็เลยส่งคืน
ปฏิบัติไม่ได้เลยส่งคืนครับ
ส่งคืน
ปฏิบัติไม่ได้เลย
ปปฏิบัติไม่ได้ก็เลยส่งคืน
ส่งคืนไปแล้ว
ส่งคืนแล้วเรียบร้อย
ท่านเทวดาบรรดาผีปอบผีฟ้าผีขันยังไปแล้วหรือยังเขาไปส่งคืนแล้ว
ส่ง
ท่านเอ๋ยบอกเลยนั่นแหละหนาให้รู้นั่นแหละค่ะถ้ามีผีเด็กหนานั่นแหละมันชักจูงผีตัวอื่นแหละท่านเอ๋ยมาร่วมเลยนั่นแหละหนาให้พังพินาศไปกับตานั่นแหละหนามันไม่สนใจแล
ให้อยู่กับแม่ของหนู
อาเป็นว่า ต้นเหตุคือสามดวงวิญญาณเด็กใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อ่าก็จัดการเรื่องสามดวงวิญญาณเด็กไปตามนี้
ค่ะ
ต้องใช้เวลากี่วัน
เด็กสามคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สี่สิบห้าวันนั่นเอ๋ย
สี่สิบห้าวันทำได้ใช่ไหม
ค่ะ
ทำเมื่อไหร่
ก็เริ่มเลยนี่แหละค่ะหนู จะมาบวชที่นี่ได้ไหมคะ
จะเริ่มเลยขอบทที่นี่ครับ
วันไหน
เริ่มเลยครับ
วันนี้
เริ่มเริ่มวันนี้เลย
เริ่มวันนี้พรุ่งนี้รับศีล
อ่าอ่าอ่าเริ่มเลยและเข้าของเอาอะไรบ้างชื่ออะไรบ้าง
เด็กสามคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
หนูยังไม่รู้
ไม่ทราบเลย
ครับหลวงตา
เธอเป็นลูกแท้ใช่ไหม
ครับ
ชายหญิง
ชายหมดเลยหลวงตา
สามชาย อ้าวชื่ออะไรบ้าง ชื่อก่อนชื่อก่อนเดี๋ยวค่อยโกรธ ชื่อ
ชื่ออะไรครับ
เชื่อได้หลวงตา
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรลูก
ยังไม่บอกเลย
เชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่หลวงตาจะเรียก
ชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่หลวงตาตั้งให้เลยครับ
อ่า A B C ตามนี้แล้วกัน ตามนี้อ่ะ กินอะไรบ้าง กินอะไรก็ได้แล้วเดี๋ยวจัดให้ใช่ไหม
ครับ
อ้าว ชื่ออะไรก็ได้กินอะไรก็ได้ น้ำหนมอะไรก็ได้เสื้อผ้า
อะไรก็ได้ขอแต่อย่าขาดแล้วกัน
เสื้อผ้าอะไรก็ได้อย่าขาดละกันชายล้วน สามชุด ปล่อยสัตว์
ปล่อยอะไรก็ได้มันจะต้องอายุยืนหน่อยมันต้องมาตายก่อน
อ่า <laughs> ปล่อยสัตว์อ่าอย่างละสัก ห้าตัวแล้วกันสามสี่อย่างตามนี้
ได้นะ
สังฆทาน หนึ่งสองสาม
เอาสามหลวงตา
สามชุดเลยจะได้ แยกกันไป อ้าว สี่สิบห้าวันบวชได้เลยใช่ไหม
ค่ะ
อ่าบวชได้เลยข้าวของจัดเตรียมให้เขา
เดี๋ยวก่อนแม่ ให้เสร็จก่อนแม่
โมโหสุดขีดอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับ
ทำทุกอย่าง
ทำหลวงตา
อ่าเลิกโกรธได้แล้วเดี๋ยวเขาจะบวชให้แล้วจะได้ไปเกิดเป็นเด็กมีจิตใจเบาสบาย ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นเด็กเขาเรียกว่าซึมเศร้า อาการซึมเศร้าเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่เศร้าอ่ะหลวงตา
อาการแบบว่าอาฆาตอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่
พร้อมลุยอย่างเดียว
มันทรมานนะหลวงตา
เข้าใจ ตอนเนี้ยมันหมดเวรหมด
โอ้ยทรมานอะ
ตอนนี้มันหมดเวรหมดกรรมแล้วเราจะไปทำจิตใจมันเศร้าหมอง มันไม่รู้ทำไงอดีตมันผ่านมาแล้ว เราจะได้ไปเกิดในที่ดีๆถ้าไป เกิดแบบจิตใจเศร้าหมองเดี๋ยวก็ไปเป็นเด็กซึมเศร้าอีกเป็นปัญหาของสังคมอีก จิตใจเบิกบานช่างมันเรื่องมันผ่านมาแล้วก็แล้วกันไป ไปทำกรรมอะไรไว้มันเลยรับกรรมตอนนี้หมดกรรมแล้วเว้ยดีใจเว้ยเข้าใจเปล่า สบายใจ มันมีอีกเด็กอีกหลายคนมันไม่ได้ไปเกิดนะมันจะไปเล่นงานพ่อแม่มันอีกเยอะแยะเลยเข้าใจยัง
แล้วหนูหนูจะได้ไปเกิดเหรอ
มันตั้งใจทำแล้วไงมันมาวันนี้แล้วไง อย่าไปเศร้าเศร้าเสียใจเชียร์เชียร์นะ
มันจะตั้งใจจริงหรือเปล่าหรือมาหรอ
พูดไปเด้ตั้งใจจริงหรือเปล่า
ตั้งใจตั้งใจขอโทษทุกสิ่งทุกอย่าง
มันก็ต้องเอาพูดง่ายมันก็เฮือกสุดท้ายแล้วมันไม่ตั้งใจมันก็ตายอีกอ่ะ
ถ้าหนูไปก่อนไม่ได้หนูบีบคอมันได้ไหมหลวงตา
ทำอะไรก็ทำอ่ะแล้วกันเราไม่รับรู้แต่ว่าถ้าไม่ตั้งใจก็หลอกเด็กหลอกพระหลอกเทวดา
ไม่หลอก
ไม่หลอกแล้ว
คือตั้งใจมาขออย่าให้ปวดอย่าให้เจ็บ
เข็ดแล้วมันก็จะตายทั้งเป็นอยู่แล้วไง
ขอให้แบบ ทำ
อ่าเขาไม่หลอกแล้วล่ะ
สมาธินี้ขอขอขอให้อย่าเจ็บอย่าปวดขอให้ให้ทำได้สำนึก
สำนึกผิดแล้ว เมื่อก่อนมันไม่มีทางออกมันไม่รู้จะทำไง
แล้วก็ขอโทษขออภัยทุกสิ่งที่ทำมา เป็นคนไม่ดีอ่ะ
ตั้งใจบวชตั้งตั้งใจบวชปฏิบัตินะ
จ้า จ้า
ล้อเล่นนะเด็กเอาบีบคอตายจริงนะงวดนี้
เขาตั้งใจไม่ได้หรอกแต่เขาก็ห่วงลูกเขาอยู่อะหลวงตา
เอางี้เดี๋ยวก่อนตั้งใจตัดชีวิตออกจากทั้งหมดเลยเข้าใจยัง
ค่ะค่ะ
แล้วคือสรุปน้องต้องมาอยู่กับแม่เหรอ
ค่ะ
เพราะน้องลูกผู้หญิงนะครับที่มีปัญหา
เพราะว่าเขาเขาป่วยแล้วเขากินยา
โอ้ลูกมา
ว่าจิตด้วยเอามาด้วยเพราะ
อยู่ แต่
เอามาไม่
ว่าที่เขากลัวว่า
อ๋อไม่เอาอย่างนั้นไม่เด็กมีปัญหาเดี๋ยวเวรกรรมเดี๋ยวเกิดขึ้นกับทุกคนอีก
ใช่แล้วหนูจะได้มาก่อนนะ
อยู่ไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นให้
เอาไปบวชแถวบ้านมีเปล่า
แถวบ้านมันไม่มีค่ะ
ไม่บวชที่นี่เดี๋ยวเป็นกรรมติดตัวเธอกับเด็กอีก
เหรอ
ลูกเธอมันที่นี่เขาไม่มีใครดูแล
เรื่อง
เขาไม่ใช่ที่สถานที่รับรับรับคนป่วย
ไล่เบิ้ง ได้บ่
ที่นี่เนี่ย
ค่ะถ้าถ้างั้นให้ให้ลูกสาวไปอยู่กับน้องสาวแล้วหนูอยู่นี่
เอาไปอยู่กับน้องสาว
ค่ะให้น้องสาวดูแล
เออไปเธอตั้งใจบวชให้มันเข้าใจเปล่า
ค่ะค่ะค่ะ
ไม่งั้นไอ้นี่ก็จะมีใครอะลูกเธอเหรอ
จ้า
มันจะมีกรรมด้วยเธอก็มีกรรมด้วยเด็ก เด็กวิญญาณก็โกรธแค้นเพิ่มอีกเดี๋ยว
ถ้าแม่ตั้งใจ
จ้า
ซวยอีก
บวชอ่ะลูกแม่ก็จะดีขึ้นด้วย
ค่ะค่ะ
เข้าใจเปล่า
ค่ะเข้าใจค่ะ
ไม่เธอก็ไปห่วงห่วงมันอยู่งี้ก็ซวยเลยมันไม่ได้ทำอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจยัง
เข้าใจค่ะ
อ้าวเขาจะจัดให้ตามนี้
ครับ
<laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่งโศกเศร้าเสียใจ เรื่องมัน
ขอสักอย่างหนึ่งได้ไหม
ขออะไรจ๊ะ
ขอจักรยานหนึ่งคัน
จักรยานหนึ่งคันครับ
มันจะมีเงินหรือเปล่ามัน
มันซื้อหนู
พอไหวเปล่า
ซื้อได้เลยหลวงตา
ซื้อได้ซื้อได้ค่ะซื้อได้
ซื้อให้ได้ครับ
อ่าซื้อได้ซื้อมาหนึ่งคันแล้วกันจักรยานไปแบ่งกันขี่กันสามสี่คนตามนี้
ครับ
อ่าทำใจมัน
ขี่คอกันขี่ก็ได้
ไม่เป็นไรสลับกันไปเดี๋ยวทำ เดี๋ยวทำที่นั่งหน้าหลังไปด้วยกัน
ครับ
ตามนี้ทำใจให้เบิกบานอย่าทำใจให้โศกเศร้า
ครับ
ทำใจเปล่ายังมีความหวังอยู่ โอเคลุ้นๆเชียร์กันไป ตามนี้เออหายใจลึกๆเออใช้ได้ เชียร์เชียร์มันหน่อย เดี๋ยวมันจะได้ผ่านได้ละ เรียบร้อยไปได้แล้วเด็กน้อยขอให้โชคดีได้ไปเกิดกันทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณท่านเทวดามาถึงวาระสุดท้ายแล้ว ได้โปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์แล้ว ท่านเทวดาและทีมงานเทวดาน้อยใหญ่จงเจริญ
ได้ลาแล้วท่านเอ๋ยกล่าวลาเลยก่อนหนาได้การจากลากล่าวลาก่อนแล ไปก่อนนะท่านเอ๋ยไปเลยไม่ไปรับเดี๋ยวจะกลับมาอีกหนหากท่านนั้นยังต้องวนเรียกกันมานั่นแหละหากคราวนี้ไปก่อนแหละท่านเอ๋ยคราวหน้าเลยจะมาอีกแล
ขอบคุณท่านเทวดาและเทวดาทีมงานน้อยใหญ่จงเจริญ เรียบร้อยวันนี้